21 วันทำการ ถ้านับแบบวันไม่ทำการเข้าไปด้วยเท่ากับฝรั่งทิ้งหุ้นไทย 1 เดือนเต็มๆ ยาวนานที่สุดในรอบกว่า 5 เดือนเกิดขึ้นนะครับ และหลักการขายของเขาสะสมต้นปีขณะนี้ไปไกลแล้วนะครับ จนกระทั่งทะลุกว่า 106,000 ล้านบาทแล้วครับ เริ่มต้นกับเรื่องของข่าวตลาดหุ้นกันก่อนนะครับ แม้ว่าท่านผู้ชมก็จะมองว่าจริงๆเนี่ยการสร้างความมั่นคงผลตอบแทนที่ดีกว่าการได้รายได้แบบประจำหรือว่ารู้อยู่แล้วทำ12 เดือนข้างหน้าจะได้เท่าไหร่เนี่ยนะฮะตลาดทุนเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นตัวเครื่องจักรในการสร้างผลตอบแทนเพิ่มขึ้น แต่ต้องยอมรับว่าผม เอาเรื่องราวของตลาดหุ้นในช่วงพักหลังเนี่ยมาคุยกันเยอะนิดนึงเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกระแสก็ดี ไม่ว่าจะเป็นแนวทางก็ดี ไม่ว่าจะเป็นชี้มุมมองก็ดีหรือแนวโน้มก็ดีนะครับดูเหมือนว่าตลาดหุ้นไทยนั้นไม่อยู่ในเรดาร์เลยสำหรับนักลงทุนต่างชาติ และตัวหนึ่งที่เป็นตัวบอกได้อยู่สม่ำเสมอนะครับดัชนีหุ้นจะขึ้นจะลงนะฮะแต่ตัวที่เป็นพื้นฐานจริงๆ ก็คือว่าเขามั่นใจในการลงทุนประเทศไทย โดยเฉพาะเงินที่เข้าเร็วออกเร็ว บางคนเรียก hot money แต่จริงๆมันก็คือเงินที่เข้าตลาดทุน ซึ่งมันจะมีความไวกว่าเงินที่ลงทุนทางตรงนะครับผลปรากฏว่านับจนถึงเมื่อวานนี้วันนี้ศุกร์21 ใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยพฤหัส 20 มิถุนายน ปรากฏว่าคือดัชนีหุ้นไทยมันก็ตกแหละแล้วมันก็หลุด 1,300 จุดอีกแล้วคือต้านไม่อยู่ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อวานนี่นะฮะนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็ถล่มขายอีก นะขาย 20 มิถุนายนเนี่ยนะครับ 1,959.89 ล้านบาท ก็คือไม่มีวันไหนย้อนกลับมาซื้อเลยนะฮะหรือไม่มีวันไหนหย่อนลงไปเลยมีบางวันอาจจะการขายไม่แตะระดับพันล้านก็ 700-800 ล้าน เสร็จแล้วก็ตีขึ้นมาใหม่ระดับ 4 หลักนะฮะดังนั้นการที่เมื่อวานต่างชาติขาย 1,959.89 ล้านบาทเนี่ยนะครับนับรวมกันเลยฮะตั้งแต่ 1 มิถุนายนจนถึง 20 มิถุนายนเนี่ยเท่ากับต่างชาติเดือนนี้นะขนาด 3 สัปดาห์แรกเนี่ยขายกันแล้ว 24,521 ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้านับกันตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึง 20 มิถุนายนเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเท่าไหร่ทราบไหมฮะทะลุหลักแสนเป็นวันที่ 4 ติดต่อกัน เท่ากับต่างชาติขายสะสมหุ้นไทยตอนนี้ 106,681.19 ล้านบาทครับและเป็นการขายที่เมื่อ นับสุทธิ ไม่หย่อนหลุดแสนล้านเลยใน 4 วันที่ผ่านมาและถ้าหากว่าผมจะพูดให้ท่านผู้ชมเข้าใจไปมากกว่านั้นเนี่ยนะครับคือตลาดหุ้นเปิดทำการเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์กันนักขัตฤกษ์ก็เลยติดต่อกัน 21 วันใช่ไหมฮะแต่ถ้านับแบบชนิดปกติ นับเป็นเดือนกันเลยนี่คือ 1 เดือนเต็มๆนะครับที่นักลงทุนต่างประเทศนั้นขายหุ้นไทยชนิดที่ไม่เมินเลยฮะไม่กลับมามองเลยนะฮะมีแต่ว่าตั้งราคาเท่าไหร่ขายเท่านั้นนะครับและถามว่ายังเหลือไหมยังมีเหลืออยู่นะฮะดังนั้นถามท่านผู้ชมต่อไปเลยนะครับว่า ท่านผู้ชมคิดว่า ปีนี้นักลงทุนต่างประเทศจะขายหุ้นไทยสุทธิเกิน 100,000 ล้านบาท เชื่อหรือไม่เชื่อส่งนะครับ เชื่อหรือไม่เชื่อส่งนะครับคือที่ถามอย่างนี้เพราะว่าใช่ตอนนี้มันแตะแสนล้านแต่ถ้าเกิดว่าสมมติ 6 เดือนให้ท้ายมีปัจจัยบวกทุกสิ่งทุกอย่างพลิกขึ้นมาแล้วก็เขาอาจจะกลับมาซื้อเสร็จแล้วสุทธิทั้งปีเนี่ยอาจจะไม่ถึงแสนล้านตกต่ำอาจจะกลับมาเป็นบวกก็ได้นะครับแต่นั้นจึงถามท่านผู้ชมนะครับใครที่ไม่ได้อยู่วงการหุ้นก็ไม่เป็นไรให้รู้ว่าตอนนี้ต่างประเทศเขาทิ้งหุ้นไทยไปแสนล้านแล้วแต่ถามท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่นักลงทุนต่างประเทศขายทิ้งสุทธิหุ้นไทย100,000 ล้านบาทเชื่อหรือไม่เชื่อส่งถ้าใครคิดว่าเชื่อว่าปีนี้ต่างชาติขายหุ้นไทยแตะ100,000 ล้านบาทสุทธิเลยนะฮะทั้งปีนะฮะก็พิมพ์คำว่าเชื่อถ้าใครไม่เชื่อก็พิมพ์คำว่าไม่เชื่อนะครับเพราะฉะนั้นการขายอย่างนี้ที่เยอะอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้เราประเมินได้ชัดเจนเลยนะครับว่าท่าทางและอาการตรงนี้น่าเป็นห่วงอย่างมากๆและโดยเฉพาะแรงขายในช่วงใกล้ๆที่เรานับกันประมาณทั้งหมด21วันทำการเนี่ยนะฮะก็คือใส่กันตั้งแต่21พฤษภาถึง20มิถุนาเนี่ยเอาแค่เฉพาะช่วงนี้นะ 41,285 ล้านบาทเท่ากับว่า21วันทำการนี้นักลงทุนต่างประเทศขายทะลุหลักเกิน 40,000 ล้านเป็นครั้งแรกเกิดขึ้น ถือว่าเร็วนะฮะท่านผู้ชมหาสัดส่วนกันเองก็ได้ว่าแค่เฉพาะ21วันทำการ 41,000 กว่าล้านขายสุทธิเทียบกับตอนนี้ตั้งแต่ต้นปีจนถึง20มิถุนายนตอนนี้ขายไปแล้ว 106,000 กว่าล้านเป็นกี่เปอร์เซ็นต์สัดส่วนที่สูงทีเดียวนะครับดังนั้นสิ่งที่เราเทียบกันต่อไปนะครับว่านั่นคือเทียบในแง่ของมูลค่าการซื้อขายสุทธิของต่างชาติซึ่งปฏิเสธไม่ได้ครับว่าตลาดหุ้นไทยพึ่งเงินต่างชาติแม้ว่าจะผ่านมายุค 90 80 70 2000 Millennium จนกระทั่งมาถึงยุค Gen Z เล่นหุ้นก็ต้องพึ่งเงินต่างชาติอยู่ดีนะครับและในขณะที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าในแง่ของดัชนีคือเมื่อวานมาหลุด 1,300 ถูกไหมครับเราก็ต้องรีบคิดกันใหญ่เลยนะครับว่าตอนนี้จริงอยู่หุ้นไทยไม่ออกมาจากภาวะหมีอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาอันใกล้หรือระยะกลางแต่ระยะยาวต้องวัดกันดูนะครับเพราะปีนี้ทั้งปียังไม่มีสำนักไหนนะฮะออกมาคาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขหุ้นสิ้นปีว่าจะปรับขึ้นปรับลงว่าจะไม่ปรับเลยแต่แนวโน้มดูท่าทางจะปรับลดลงจากเป้าเดิมซะด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นถ้าเราเทียบดัชนีปิดเมื่อวันที่20มิถุนายนเมื่อวานนะ 1,298 จุดกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งหลุด 1,300 จุดในช่วง2วันก่อนหน้านั้นนะฮะปรากฏว่าเทียบกับดัชนีที่ปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของหุ้นไทยที่ 1,822.66 จุด หุ้นถึงเมื่อวานนี้ติดลบ 524.37 จุดเท่ากับลบ 28.6% จากสถิติสูงสุดของดัชนีหุ้นไทยที่ 1,822.66 เพราะอาการนี้เราจะสรุปได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าการขายของนักลงทุนต่างประเทศนั้นมีแรงต่อเนื่อง 2. ดัชนีหุ้นไทยจะหลุดพ้นจากภาวะหมี bearish ออกมาสู่อย่าเพิ่งไปพูดกระทิงกระทิงอย่ารอไปอีกหลายปีฮะเอาแค่ neutral เอามาแค่ออกจากถ้ำหมีแล้วมายืนตรงกลางก่อนที่จะเข้าไปในรั้วของกระทิงเนี่ยนะฮะเอาแค่ตรงนี้ก็พอปีนี้ก็ยังไม่แน่เลยนะครับสิ่งสำคัญต่อไปคือแล้วเอาแค่ดัชนีหุ้นไทยอะนะปีนี้ใช้ผลตอบแทนท่านผู้ชมเท่าไหร่นะฮะเอาแค่ตรงนี้ที่เราเห็นตอนนี้นับจากต้นปีจนถึงเมื่อวานเนี่ยก็ลบอุ่นๆไม่อุ่นเลยนะฮะลบร้อนๆไปในประมาณ 7-8% ก็ไปแล้วเรียกว่าใครลงทุนหุ้นไทยตั้งแต่ต้นปีตอนนี้เนี่ยครับ ติดดอยจะติดอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็มีหุ้นบางตัวที่คุณสามารถทำกำไรได้นะฮะกำไรก็ต้องดูจังหวะเก่งๆเข้าออกเร็วๆนะครับดังนั้นสัญญาณนี้เรากำลังจะบอกไปครับว่าการขายแสนล้านของนักทุนต่างชาติสะสมขึ้นมาถึง4วันติดกันเนี่ยมันก็น่าเป็นสัญญาณหนึ่งที่ต้องจับให้ดีๆถึงถามท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมจะเล่นหุ้นหรือไม่เล่นหุ้นก็แล้วแต่นะฮะถ้าคนเล่นหุ้นจะรู้แต่ถ้าคนไม่เล่นหุ้นอยู่ดีๆฝรั่งก็ถอนเงินออกจากตลาดหุ้นทั้งแสนล้านเนี่ยเลยถามท่านผู้ชมว่า ทั้งปีนี้ท่านผู้ชมคิดว่านักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิหุ้นไทยทั้งปีนี้100,000 ล้านบาทเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าใครเชื่อพิมพ์เชื่อครับถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อต่อนะฮะและอาการสัญญาณนี้ก็เชื่อได้ว่ายังไม่น่าที่จะทำให้นักลงทุนต่างประเทศนั้นกลับมาซื้อหุ้นไทยแม้แต่เฉพาะในสัปดาห์หน้าที่จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายส่งของเดือนมิถุนายนและเดี๋ยวเราจะได้เห็นตัวเลขถึงกลางปีสมบูรณ์แบบว่า6เดือนแรกนั้นต่างชาติเมินหุ้นไทยกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าสัปดาห์หน้านั้นเกิดพลิกผันนะฮะเพราะถ้ารวมวันนี้เห็นหุ้นบวกอย่างนี้เรายังตอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่บ่ายโมง 6 นาทีนะครับว่าที่สุดแล้ววันนี้จะเป็นวันที่22ทำการของฝรั่งขายอีกหรือไม่จับตากันต่อไปแล้วก็ติดตามข้อมูลใน BTimes ของเราเนี่ยนะฮะนี่ก็เป็นข่าวแรกที่นำมาพูดคุยกันนะครับมาอยากได้ข่าวดีก็ต้องต่อด้วยข่าวนี้กันต่อเลยนะฮะเดี๋ยวทักทายกันนิดนึงนะครับเชื่อครับเชื่อครับคุณวงศกรสวัสดีครับคุณสมจิตเชื่อค่ะคุณพลอยมณีก็บอกเชื่อค่ะคุณมักลินก็เชื่อค่ะคุณสมชายก็เชื่อครับนะฮะคุณวิรัตก็สวัสดีครับเช่นกันนะโอ้นะทุกคนก็รู้สึกว่าคือสัญญาณของการไม่มั่นอกมั่นใจในตลาดทุนไทยมันก็มีเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่นะฮะก็เลยทำให้เราต้องติดตามสถานการณ์นี้กันต่อนะครับ